สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการเซตค่าแล้วก็การต่อนะครับตัว Isolate Converter นะครับที่รับ Input เข้ามานะครับ ก็จะเป็น Universal แล้วก็ Output เป็น Analog นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ ยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งก็คือ Input เข้ามาเป็น RTD สาม สายนะครับ แล้วก็ Output ออกเป็น ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็จะสเกลอยู่ที่อ่าสี่อ่าศูนย์องศาอยู่ที่ สี่ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ ร้อยห้าสิบ องศาจะส่งอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ โอเคครับเรามาดูการ wiring สายนะครับอ่าโอเคนะครับ มาดูที่ฝั่ง Input นะครับ ฝั่ง Input เนี่ยนะครับ จะต่อ สาม สายนะครับ RTD จะเป็น สาม สายนะครับ ก็ต่อขา หนึ่ง ขา สอง ขา สาม นะครับ ส่วนไดอะแกรมในการ wiring เนี่ยจะอยู่ในตัว manual อยู่แล้วนะครับ ส่วน Output นะครับ Output จะเป็นขาที่ หก กับขาที่ ห้า นะครับ ขาที่ หก จะเป็นบวกนะครับ ไอขาที่ ห้า จะเป็นบวก ขาที่ หก จะเป็นลบนะครับ ส่วนขา เจ็ด กับขา แปด นะครับ จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ขา เจ็ด จะเป็นบวกนะครับ ขา แปด จะเป็นลบนะครับ ตรงนี้ห้ามต่อผิดนะครับ ถ้าต่อผิดมันก็อาอาจจะเสียได้นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูตัวโปรแกรมกันนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นโปรแกรมนะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมจะเริ่มนะครับ การโปรแกรมนะครับ เราต้องเปิดฝาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็เสียบสายโปรแกรมเข้าไปนะครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ กด on นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ปึ๊บ อ่า กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็น no อยู่ กดเข้าไปครับ จะเจอ input type นะครับ input type เราเลือกเป็น temp นะครับ กดโอเคครับ จากนั้นนะครับ เลือกเซนเซอร์ที่เราใช้งานนะครับ เป็น ที ซี หรือเป็น RTD นะครับ ของลูกค้าใช้เป็น PT ร้อยนะครับ ก็เลือกเป็น พี ซี นะครับ จากนั้นกดตกลงครับ คือโอเคนะครับ เป็น type ไหนครับ เป็น type หนึ่งร้อย type สองร้อยห้าสิบ นะครับ สามารถเลือกได้ เราเลือกเป็น PT ร้อยนะครับ จากนั้นกดโอเคตกลงครับ โอเค ตัวนี้เป็นค่า default นะครับปึ๊บ unit นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ เป็นฟาเรนไฮต์หรือว่าองศานะครับ เราเลือกเป็นองศานะครับ กดตกลงครับ คือโอเคครับ current นะครับ output นะครับ ตรงนี้เราเลือกเป็น current นะครับ คือ output สี่ยี่สิบนะครับ กดโอเคครับ โอเค range นะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นอ่ายี่สิบถึงศูนย์นะครับ หรือว่ายี่สิบสี่นะครับ หรือว่าศูนย์ถึงยี่สิบนะครับ แต่วันนี้ผมเลือกเป็นสี่ยี่สิบมิลลิแอมป์นะครับ จากนั้นกดโอเคตกลงครับ โอเค แล้วก็กดโอเคครั้งครับ กดโอเคครับ อ่า โอเค เรามากำหนดนะครับ output นะครับ ที่ศูนย์องศานะครับ จะออกที่ สี่มิลลิแอมป์นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ นะครับ ที่ high นะครับ ที่อ่า maximum กี่องศานะครับ ให้ออก ยี่สิบมิลลิแอมป์นะครับ ของลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ก็กดขึ้นเลยครับ ให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่าใกล้ร้อยห้าสิบแล้วนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวนะฮะ โอเคนะครับเมื่อได้ร้อยห้าสิบนะครับกดโอเคนะครับ อ่าเราฟังอ่าโอเคจบโปรแกรมครับ อ่าเรามาดูนะครับตอนนี้เซตเสร็จแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับอ่าโอเคผม on power นะครับ มาดูองศานะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราจะป้อนองศาไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าพิมพ์ไปหนึ่งร้อยห้าสิบครับ นี่ให้ดูนะฮะ อ่ะนะครับนี่ครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็อยู่ยี่สิบมิลลิแอมนะครับถ้าปรับลงมาครับมันก็จะเวรี่ลงเองนะฮะปึ๊บ อ่าเอาไปที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่าผมตั้งประมาณหนึ่งร้อยได้กันนะครับ อ่ะ
ได้โอ้มาส่ง data sheet ไป
อ่าหนึ่งร้อยปึ๊บก็อยู่ประมาณสิบสี่มิลลิแอมครับอ่าบีลองกดที่ศูนย์องศาครับกดได้ลงมาฮะ ศูนย์องศานะครับต้องโชว์อยู่ประมาณสี่มิลลิแอมนะครับ
ตรง library อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ดู ค่ะส่วนอีกอันนึงนะคะที่เป็นการ จี ใช่ไหมคะ
ตัวนี้เป็นผมเป็นตัวอย่างเป็นอ่าตัว simulate RTD เข้ามานะครับตัวนี้เป็น output นะครับที่โชว์ โอเคศูนย์องศาศูนย์องศา
ดี
ติดลบเลย
ติดลบแล้วอ่าให้ได้ศูนย์องศา
แท็ก ซี บี ซี เนี่ยค่ะ พอให้ลูกค้าดูนะว่าเขาใช้แท็ก
อ่าโอเค
แล้วก็ wiring เป็นแบบ
ศูนย์ อ่ะ นี่ครับศูนย์องศานะครับก็จะอยู่ที่สี่มิลลิแอมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ